Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
อธิษฐานครับต่อครับ เย้
อวยพรให้น้องหน่อยเร็ว
ครับลูก มีความสุขนะคะเรียนหนังสือเก่งๆนะคะ เป็นเด็กดีของพ่อแม่ เป็นเด็กดีของสังคมนะครับขอบคุณครับ
จะกิน
โอเค
เออได้อะไรอ่ะ
เดี๋ยวป๊าป๊าด้วยอีกเดี๋ยวแป๊บนึง
อะไรดิ
ก็อืม
สุขสันต์วันเกิดนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ
จะเดินได้บ้าง
ครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับ โอเค